ครับผมสวัสดีครับนะ ก็เดี๋ยววันนี้ จะไปตัดหญ้ากันนะครับ ก็เดี๋ยวมาคุยในส่วนของ อาเครื่องตัดหญ้ากันนะครับ ที่เราใช้นะก็หลายท่านสอบถามเข้ามาหลายอย่างนะครับ อุปกรณ์แต่งหรือว่าของใช้งานวันนี้ก็จะมา แนะนำในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมตัวนี้จะเป็นโรบินสี่หนึ่งหนึ่ง นะครับผม สี่สิบซีซีนะ อ่าตัวนี้เป็น หางอันนี้ผมซื้อมือสองมานะ เป็น ตัวนี้กกหางนี่เป็นของ ที สองร้อยนะครับ ก็เอาแปลงตัวนี้ผมก็ใส่แปลงเป็นจับ หูห้อยแบบนี้จริงๆ มันเป็นหูห้อยตรงกลางนะครับ มันมีตัวเดียว นี้ก็แปลงแล้วก็ซื้อนวมมาใส่นะครับ เจียเล็กๆน้อยๆนะ นอกนั้นก็เดิมๆ ก็มีเพิ่มเติมก็จะเป็นแฮนซิ่ง นะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมน้ำหนักเบาสแตนเลสก็จะอีกราคาหนึ่งอันนี้ร้อยกว่าบาทไม่ถึงสองร้อยนะครับสำหรับแฮนด์ตัวนี้ นะครับผมนะเดี๋ยวผมลงข้อมูลไว้ให้นะครับ ว่าใช้ตัวไหนนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวค้ำนะครับ เพื่อเพิ่มความสวยงามนะแล้วก็เวลาเราจับดึงขึ้นมาได้อย่างเงี้ยแข็งแรงนะครับ เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับไดสีนะครับ เป็นสีแดง นะ อ่ามือเร่งจะเป็น multifunction นะครับ ต้องดูดีๆนะ มือเร่งเขาจะมีพร้อมกับชุดนี้เลยก็มี แต่ผมจะซื้อเฉพาะมือเร่งมาอย่างเดียว จะเขาจะ กำกับไว้ว่าเป็นของคาบูลูกลอยหรือว่าผ้าปั๊มนะ อันนี้ก็ของผมจะเป็นลูกลอยก็ เราวัดสายนะครับ มันจะยาวประมาณสามเซนถ้า ความยาวสายเท่าเดิม เวลาใส่ คาบูแล้วก็โอเคนะครับ ใช้ได้เลยไม่ต้องดัดแปลงอะไรนะครับ นี้ไม่ต้องดัดแปลงเลย นะครับผมและในส่วนที่ถามกันมาเยอะที่สุดก็จะเป็นในส่วนของอ่าตัวยกแฮนด์นะครับผมหรือว่าสเต็ปแฮนซิ่งนี้ มีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลงตะกร้าไว้ให้เลย มี น่าจะจำสีม่วงหรือสีฟ้าเนี่ยเลยที่ผมลง สีม่วงเนาะสีม่วง สีม่วงจะมียกแค่ สี่สิบห้า นะครับ สี่สิบห้า ตัวนี้จะยกร้อยนะจะสูงนิดนึง นะครับ ส่วนมากที่นิยมกันจะยกร้อยกับยก เจ็ดสิบ นะ เดี๋ยวผมลงตะกร้าไว้ให้นะครับ ตอนนี้ของมามาแป๊บเดียวไปมาแป๊บเดียวไปนะครับหมาไม่เยอะนะ อ่ะพร้อมใช้งานเลยนะครับอ่ากก ไอหางนี่ ยี่สิบแปด มิลนะอ่า ตัวแฮนด์สิบเก้า มิลสามารถใช้กับสเต็ป อ่าตัวยกนี่ได้เลยนะครับ ยี่สิบแปด สิบเก้า นะครับ ใช้ได้เลยไม่ต้องดัดแปลงอะไร ผมมี ครบชุดเลยนะครับ สามารถใช้ได้เลยสำหรับตัวนี้นะ ถ้ารายละเอียดตามที่ผมบอกนะครับ ลองวัดของท่านก่อนนะครับ นะแล้วก็น้ำมันเครื่อง น้ำมันสองทีผมจะใช้ของมารุยาม่านะครับ เป็นเกรดญี่ปุ่นนะ ก็อัตราส่วนผสมจะน้อยนะครับ อ่าเขาจะบอกไว้ข้างหลังเลยหนึ่งลิตรเนี่ยจะใช้แค่ยี่สิบซีซีเองนะเขาจะมีถ้วยเป๊กให้ นะครับผม นี่แล้วก็ โซเน็กโซเน็กก็เวลาทำความสะอาดหัว นะหัวเกียร์แล้วผมก็จะ เป่าให้แห้งแล้วก็ใช้โซเน็กพ่นนะแล้วก็เก็บไว้ไม่ค่อยได้ใช้นะช่วงนี้เนี่ยดู กึกๆหน่อยนะนี่วันนี้ <laughs> สั่งเอ็นมาใหม่ โลนึงสี่มิลเออสี่มิลสีแดงแป๊ดๆเลยนะ สั่งมาโลนึงจัดไปนะ ตัดให้หมดอะหมดน้ำมันก็พอเหนื่อยนะ แล้วก็ พัดลมโอ้โหขาดไม่ได้เลยครับพัดลมเย็นเจี๊ยบ และที่สำคัญ ตัวกล่องเก็บอุปกรณ์ตัวนี้ มี ขนาด สิบสาม สิบหก สิบเก้า นิ้ว อันนี้ผมใช้ สิบเก้า นิ้ว เวลาวัดเอ็นเนี่ย เวลาเราใส่ในจานเอ็นแล้วผมก็มันจะมีสเกลบอกนะครับ ผมจะวัดตรงนี้เลยแล้วก็ตัดนะ จานเอ็นผมใช้ตัวนี้จบปัญหาเลยเปลี่ยนมาหลายตัวแล้วจริงๆ จะเป็นอลูมิเนียม อันนี้ด้านในจะมีสองชั้นแบบนี้นะครับนะด้านในค่อนข้างใหญ่ นะเดี๋ยวค่อยถ้าสนใจก็ คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวไปดูภายในทีเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมแบบนี้เลยนะครับ เป็นชิ้นเดียว ปกติใช้สองชิ้นประกบกันเนี่ยนานๆไปมันแยกหรือว่ามันหลุด ใช้เป็น ส่วนยาวเป็นอลูมิเนียมยาวก็เหมือนกันนะครับ มีปัญหาตลอดเลยก็ใช้ตัวนี้แล้วก็ เอาดอกเจดีหรือว่าดอกสว่านอ่ะขวานรูนะครับ ขวานรูให้ใหญ่อีกนิดนึงใส่สี่มิลได้สบายนะ แล้วเวลาดันเข้าไปเนี่ยมันจะแน่นเลยนะครับ ปกติผมไม่ค่อยตัดนะสี่เส้นนะผมจะตัดแค่สองเส้นเองเพราะว่า มัน มันช้าความรู้สึกอะนะ แล้วก็มันไม่หมดสักทีตัดสี่เส้นนะเราก็เหนื่อยแล้วไม่ได้พักสักทีก็ตัดสองเส้นนะครับเหนื่อยก็หยุดพักก็ตัดใหม่ <laughs> นะถือว่าเป็นการหยุดพักไปในตัวนี่วันนี้จะตัด ใช้เอ็นนะเพราะว่าพื้นที่โดยพื้นที่บ้านมันเป็น อ่าหินเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับปะเดี๋ยวลุยกันเลย นะครับ ก็ตามนี้เดี๋ยว ลงรายละเอียดข้อมูลไว้สนใจอะไรไม่เข้าใจตัวไหนก็สอบถามมาก็เดี๋ยวจะทำรีวิวแยกย่อยให้นะครับ ก็นี่ตามนี้แล้วครับ โรบินสี่หนึ่งหนึ่ง ตัดจนเหนื่อย ก็ถือว่าประหยัดในระดับหนึ่งนะสำหรับผม ก็ท่อแต่งกับกองซิ่งยังไม่ได้ใส่นะครับ เพราะว่าแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ ชอบเดิมๆมั้ง เดี๋ยว มีตังก็เดี๋ยวจะอีกตัวหนึ่งนะ โอเคครับ แค่นี้นะครับผม